ขอเชิญเยี่ยมชมงาน อว.แฟร์ จัดโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งผนึกกำลังเครือข่ายพันธมิตร ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน วันนี้เราอยู่ที่บูธของกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านวัสดุศาสตร์ที่พัฒนาและผลิตวัสดุและสารต่างๆ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อป้อนให้กับหลากหลายอุตสาหกรรมทั้งในไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์การก่อสร้างอาคาร และโครงสร้างพื้นฐานยานยนต์ หรือสินค้าอุปโภคบริโภค โดยในบูธดาวได้นำนวัตกรรมด้านวัสดุ เคมีภัณฑ์และสารสกัดจากธรรมชาติที่น่าสนใจ และหาดูได้ยากมาให้ชมมากมาย ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ถุงบรรจุภัณฑ์ทั่วไปมักทำจากวัสดุหลายชนิดรวมกัน จึงรีไซเคิลได้ยาก แต่ปัจจุบันดาวมีเทคโนโลยีการผลิตด้วยวัสดุชนิดเดียว เรียกว่า Monomaterial จึงรีไซเคิลได้ง่าย มาหาคำตอบกันว่าซิลิโคนยาแนวช่วยลดโลกร้อนได้อย่างไร สีทาบ้านช่วยฟอกอากาศในบ้านได้อย่างไร และฟังเรื่องราวของซิลิโคนแบรนด์แรกของโลกที่เป็นกลางทางคาร์บอน รถที่น้ำหนักเบาสร้างได้อย่างไร โดยดาวได้พัฒนาวัสดุที่มีความหนาแน่นต่ำ แทนที่ชิ้นส่วนที่มีน้ำหนักมาก ช่วยลดน้ำหนักของรถ ประหยัดพลังงาน และลดก๊าซเรือนกระจก เช่น โฟมช่วยลดเสียงในโครงสร้าง รถที่ขยายตัวได้ถึง 4,000% ความงามที่มาพร้อมความยั่งยืนมีอยู่จริง เช่น ส่วนประกอบเครื่องสำอางที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตราย จึงเป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำยิ่งกว่าเดิม และดาวยังมีนวัตกรรมที่อยู่เบื้องหลังของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมาย ร่วมค้นหานวัตกรรมวัสดุศาสตร์ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนกับกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย ได้ในงาน อว.แฟร์ ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กรกฎาคมนี้ ณ ฮ.4 โซน F ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ